สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีข่าวดีและดีจริงๆครับที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันครับ เป็นข่าวดีมากๆของพวกเรา ที่ได้รับทราบข่าวว่า พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นของท่านคือบิ้กโจ้ก จะได้คืนถิ่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง หลังจากโดนมรสุมต้องไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นระยะเวลาชั่วระยะหนึ่ง พอเราทราบดีว่า บิ้กโจ้กคือนายตำรวจที่รักและปกป้องสถาบัน การกลับมาครั้งนี้คือการกลับมาเพื่อจัดการกับม็อบสามกีบให้เด็ดขาด ไม่ให้ฮึกเหิมอีกต่อไปแมวเก้าชีวิตที่ชื่อโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ชื่อของบิ้กโจ้กกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากที่เผชิญมรสุมรุมเร้าสารพัด รอยร้าวสะเทือนกรมปทุมวัน ลุ้นนั่งเก้าอี้ใหม่ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หากเอ่ยชื่อถึงโจ๊กหวานเจี๊ยบหรือสุรเชษฐ์หักพาน ในวงการสีกากีคงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่รู้จักบิ้กโจ๊กผู้นี้ นี่แหละเพราะเขาคือพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรืออดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มาวันนี้ชื่อของเขากลับมาปรากฏอีกครั้งหลังจากที่เผชิญมรสุมรุมเร้าสารพัด เคยมีคนกล่าวไว้ว่าหากจะมองเส้นทางในอนาคตของใครคนใดคนหนึ่ง ขอให้ลองย้อนนึกไปมองอดีตของผู้นั้นสักนิดว่า มีที่มาและความเป็นมาอย่างไร บนเส้นทางต่างๆที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวย่างก้าวเข้าสู่ณปัจจุบัน ก็พอจะมองเห็นเค้าลางแห่งอนาคตได้ไม่ยาก พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือโจ๊ก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของดาบตำรวจไสวหักพานและนางสุมิตราหักพาน สมรสแล้วกับดอกเตอร์สิรินัดดาสกุลเดิมพานิชพงศ์ การศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด เริ่มรับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ติดยศพันตำรวจเอกครั้งแรกเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เติบโตเป็นพลตำรวจตรีขณะที่อายุไม่ถึง สี่สิบห้า ปี ในตำแหน่ง ผู้บัญชาการสำนักงานประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำหน้าที่นายตำรวจประสานงานใกล้ชิดบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ผู้มากบารมีในกองทัพและเป็นรุ่นพี่ที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ความเคารพนับถือ กระทั่ง พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กลายเป็นดาวจรัสแสงโดดเด่นที่สุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่แล้ว เส้นทางบนถนนศรีกากีต้องสะดุดลง เมื่อบิ๊กแปะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะนั้น สะบัดปากกาเซ็นคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สองสามสองทับสองห้าหกสอง ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาคารหนึ่งชั้น ยี่สิบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม อย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยถึงสาเหตุถูกย้ายฟ้าผ่า เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนความผิดใดๆ ขณะที่ เฟซบุ๊ก ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่งนำเสนอความเคลื่อนไหวการทำงานในแต่ละวัน มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ก็ปลิวปิดตัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ถูกสั่งถอดเครื่องแบบให้เป็นข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีคำสั่งให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ขาดจากตำแหน่งหน้าที่และอัตราเงินเดือนเดิมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และให้โอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นักบริหารระดับสูง จากนั้นพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เก็บตัวเงียบมาตลอด จนเป็นข่าวคลึกโครมเมื่อช่วงค่ำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มือปืนสองคนบุกยิงถล่มรถยนต์ส่วนตัว Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ สีขาว ทะเบียน เก้า กจ สามห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ที่จอดอยู่หน้าร้านนวดเจ้าประจำแถวบางรัก จนเหตุการณ์บานปลายกลายเป็นความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เข้าให้การต่อพนักงานสอบสวน สน.บางรัก เชื่อว่าสาเหตุมาจากการร้องเรียนโครงการไบโอเมตริกและรถไฟฟ้าอัจฉริยะของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต่อปปช.สะเทือนถึงบิ๊กแป๊ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ที่อยู่ระหว่างลาราชการเดินทางไปต่างประเทศ หลังจากนั้นมีคลิปเสียงการพูดคุยระหว่างบิ๊กแป๊ะ กับบิ๊กต้อย พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ทำนองเตือนพลตำรวจเอกวีรชัยอย่าตีปี๊บเปิดแถลงข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นรายวัน สร้างความตึงเครียดและอึมครึมให้กับวงการศรีกากี ถึงขนาดที่พลเอกประยุทธ์ถึงกับส่ายศีรษะ พร้อมถอนหายใจ เป็นปัญหาที่เขาจัดการกันเองได้ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้ หกสิบสาม ให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ขาดจากการเป็นข้าราชการตำรวจและให้โอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในกรอบอัตรากำลังชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษในสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งออกคำสั่งให้รักษาจรรยาและวินัยข้าราชการ ไม่ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงข้ามหัวผู้บังคับบัญชาเหนือตน ถ้าฝ่าฝืนเจอโทษทางวินัย เขาได้หันเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้ลาบวชเพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดาที่วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย ได้รับฉายาสุรเชษฐโพธิแปลว่าผู้มีปัญญาเครื่องตรัสรู้ซึ่งเจริญที่สุดด้วยความกล้าหาญ โดยมีภาพการอุปสมบทแชร์ว่อนโลกออนไลน์ ก่อนที่จะกลับมารับตำแหน่งที่สำนักนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาล โดยรับผิดชอบข้อเสนอแนะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการร้องทุกข์จากประชาชน วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจโทสุรเชษฐ์โยนไพ่ใบสุดท้ายมอบหมายให้นายสิทธิงามลำยวงทนายความส่วนตัวยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์ต่อศาลปกครองกรณีถูกโอนย้ายจากตำรวจมาเป็นที่ปรึกษาประจำสำนักนายก เวลาผ่านมาเกือบปีครึ่ง ยังไม่มีการสอบสวนเอาผิดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้เสียโอกาสทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ถือเป็นคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขณะที่บิ๊กตู่ยืนยันเป็นเรื่องของกฎหมายตรวจสอบแล้วถึงดำเนินการ แต่สองวันถัดมาศาลปกครองกลางมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาและให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบ จนกระทั่งวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์กลับมาปรากฏเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง หลังจากพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเซ็นคำสั่งโอนย้ายกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างไรก็ตามถึงแม้เรื่องนี้บิ๊กตู่จะให้เหตุผลว่าเป็นไปตามมาตราแก้ไขปัญหาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ระหว่างถูกตรวจสอบ เมื่อสอบแล้วยังไม่ได้ข้อยุติก็ส่งกลับไปสอบต่อที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตาม แต่ทว่าความหมายเป็นที่เข้าใจกันได้ บัดนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์กำลังจะ comeback กลับเข้ารับราชการตามเดิมท่ามกลางตำรวจน้อยใหญ่ต่างจับตาการประชุมคณะกรรมการตำรวจวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ที่ขอเปิดตำแหน่งที่ปรึกษาสบเก้า เทียบเท่าตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหนึ่งเก้าอี้ จากเดิมที่ขอเปิดเพียงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการและผู้บัญชาการอย่างละสี่ตำแหน่งซึ่งต้องรอดูว่าแมวเก้าชีวิตอย่างพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ผู้นี้จะฟื้นมาได้หรือไม่ต้องติดตามกัน พวกเราขอเอากำลังใจช่วย ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานตำรวจน้ำดีที่ปกป้องสถาบัน กลับมาจัดการกับม็อบสามกีบให้เด็ดขาดเสียที ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ